โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาอัปเดตโปรโมชั่นของเครือข่าย ais ระบบเติมเงิน ประจำเดือน พฤศจิกายน 2565 กันครับสำหรับรอบนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวโปรโมชั่นเยอะพอสมควรนะครับ โปรโมชั่นชุดนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเครือข่าย ais ระบบเติมเงินนะครับ มาดูรายละเอียดและรหัสในการสมัครใช้งานของโปรโมชั่นรอบนี้กันเลยครับ ตัวเลือกที่ 1 เน็ต 5G ปริมาณ 10 จิก หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องด้วยเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาทีตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี ais Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ได้รับสิทธิ์รับชม ais Play Family ฟรี ตัวนี้นะครับ ใช้งานเน็ต 5G ที่ 10 จิก หลังจากนั้นต่อด้วยเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ราคาอยู่ที่ 250 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9230 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 2 ใช้งานเน็ต 5G ปริมาณ 20 จิก หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องด้วยเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มีโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี ais Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ได้สิทธิ์รับชม ais Play Family ฟรี ตัวนี้ใช้งานเน็ต 5G ที่ปริมาณ 20 จิก หลังจากนั้นใช้งานต่อเนื่องด้วยเน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด ราคาอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9231 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 3 นะครับ เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มีโทรฟรีในเครือข่าย AIS ตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี AIS Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้นะครับ เน็ตความเร็ว 15 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด มีโทรฟรีในเครือข่าย ราคาอยู่ที่ 200 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9129 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 4 นะครับ ตัวนี้ไม่มีโทรฟรีแถมให้เลย แต่สามารถสมัครเพิ่มเติมภายหลังได้ รายละเอียดจะเป็น เน็ตความเร็ว 20 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี AIS Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้ความเร็ว 20 เมก ราคาอยู่ที่ 300 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กด ดอกจัน 777 ดอกจัน 9124 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ตัวเลือกที่ 5 สำหรับรอบนี้นะครับ จะเป็นเน็ตความเร็ว 4 เมกแบบไม่อั้นไม่จำกัด อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 6 รอบหรือ 6 เดือน มี AIS Wi-Fi ฟรีไม่จำกัดให้ใช้งาน ตัวนี้นะครับความเร็ว 4 เมกไม่มีโทรฟรี ราคาอยู่ที่ 150 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 967 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ ต่อไปมาดูโปรเสริมโทรฟรีกันนะครับ ตัวนี้เอาไว้สมัครเพิ่มสำหรับท่านที่ต้องการโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับ โปรเสริมโทรฟรีไม่อั้นทุกเครือข่าย ครั้งละ 15 นาที ตลอด 24 ชั่วโมง อายุการใช้งานต่อรอบ 30 วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ 3 รอบหรือ 3 เดือน ได้สิทธิ์รับชม AIS Play Family ฟรี ราคาอยู่ที่ 59 บาท รวมภาษี สนใจสมัครใช้งาน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9184 สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ โปรโมชั่นชุดนี้นะครับ เป็นโปรโมชั่นสำหรับซิมใหม่ที่เปิดใช้งานไม่เกิน 7 วัน และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิม มาเครือข่าย AIS ระบบเติมเงินนะครับสำหรับซิมเก่าที่ใช้งาน AIS มานานแล้วนะครับ มีวิธีการเดียวที่จะสมัครโปรโมชั่นราคาถูกๆได้ก็คือ วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ วิธีการย้ายค่ายทิปสามารถเข้าไปดูได้ที่คลิปนี้เลยครับ อัปเดตล่าสุด ผมสามารถได้โปร 20 เมก มีโทรฟรีในราคา 150 บาท ในกรณีที่เราใช้วิธีการย้ายค่ายทิปนะครับ โปรโมชั่นที่เราได้รับจะแตกต่างกันไป ไม่เหมือนกันเป๊ะๆทุกครั้งนะครับผม อยู่ที่เกณฑ์การพิจารณาของทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมา วิธีการย้ายค่ายทิปทำให้เราได้โปรที่ถูกลง กว่าโปรเดิมที่เราใช้งานอยู่แน่นอนครับ เดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้นะครับสำหรับวิธีการย้ายค่ายทิป ขอบคุณครับสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ